สงครามโลกครั้งที่หนึ่ง เว้นวรรคห้าวินาที ความขัดแย้งระดับโลกที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน จากเนินเขาสีเขียวของฝรั่งเศส ไปจนถึงที่ราบอันแห้งแล้งของยุโรปตะวันออก ทหารหลายล้านคนต่อสู้ท่ามกลางความรุนแรงและการทำลายล้าง และมีชีวิตนับไม่ถ้วนต้องสูญเสียไป โลกไม่เคยเห็นการนองเลือดและความพินาศเช่นนี้มาก่อน โรมานชื่อดัง All Quiet on the Western Front ตีพิมพ์ครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า และโด่งดังไปทั่วโลกอย่างรวดเร็ว ได้รับรางวัลอันทรงเกียรติมากมาย นวนิยายของอริชมาเรีย เรมาร์คได้ครองใจผู้อ่านทั่วโลก ด้วยการถ่ายทอดเรื่องราวของสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ที่สมจริงและสะเทือนอารมณ์ สิ่งที่ทำให้นวนิยายเรื่องนี้แตกต่างจากเรื่องอื่นๆคือการเล่าเรื่องจากมุมมองของทหารธรรมดา ที่ต้องเผชิญกับความโหดร้ายในสนามรบ ไม่ใช่เรื่องราววีรกรรมของวีรบุรุษ การนำเสนอสงครามที่ตรงไปตรงมาเช่นนี้ก็ให้เกิดข้อโต้แย้งมากมาย เรมาร์คไม่ได้ปิดบังความโหดร้ายที่เกิดขึ้นในแนวหน้าต่างจากงานเขียนของคนอื่นๆ เขาบรรยายถึงสภาพแวดล้อมที่เลวร้ายภัยอันตรายที่อยู่รอบตัว และการสูญเสียเพื่อนทหารอย่างเปิดเผยวิธีการเล่าเรื่องแบบนี้ สร้างความตกตะลึงให้กับผู้อ่านจำนวนมาก และจุดประกายการถกเถียงเออยังดุเดือดเกี่ยวกับธรรมชาติที่แท้จริงของสงคราม รายละเอียดของความรุนแรง คำวิจารณ์ชาตินิยม และการให้ความสำคัญกับผลกระทบทางจิตใจของสงคราม ล้วนท้าทายภาพลักษณ์แบบเดิมๆ ที่มองว่าสงครามคืองานเฉลิมฉลองแห่งวีรกรรมเรมาม ไฟน์แสดงให้เห็นว่าสงครามไม่ใช่ชัยชนะอันรุ่งโรจน์หากแต่เป็นประสบการณ์ที่สร้างบาดแผลฝังลึกให้กับทุกคนที่เกี่ยวข้องฉากความรุนแรงที่สะเทือนใจ และคำบรรยายถึงบาดแผลทั้งทางร่างกายและจิตใจทำให้นวนิยายเรื่องนี้อ่านยาก แต่ในขณะเดียวกัน ก็ตอกย้ำถึงความสำคัญของการจดจำความเลวร้ายของสงคราม การเน้นย้ำถึงผลกระทบทางจิตใจของสงคราม นับเป็นการปฏิวัติวงการวรรณกรรม ในยุคนั้นอ่ะทหารในนวนิยายแสดงอาการของสิ่งที่ปัจจุบันเราเรียกว่าโรคเครียดหลังผ่านเหตุการณ์สะเทือนใจ ซึ่งในขณะนั้นยังไม่เป็นที่เข้าใจกันดีนัก เรมาร์บรรยายถึงสภาพจิตใจของทหารความสิ้นหวัง และการสูญเสียศรัทธาในผู้ที่เริ่มต้นสงคราม ได้อย่างสะเทือนอารมณ์มุมมองนี้ มีส่วนช่วยเปลี่ยนแปลงทัศนคติของผู้คนที่มีต่อทหารผ่านศึก และทำให้เกิดความเข้าใจมากขึ้นว่า พวกเขาต้องการการสนับสนุนและความช่วยเหลือเรมา ซึ่งเป็นทหารผ่านศึกชาวเยอรมัน ได้นำประสบการณ์อันเจ็บปวดของตนเองมาใช้ถ่ายทอดมุมมอง ที่ไม่ค่อยพบเห็นในวรรณกรรม นั่นคือการเน้นย้ำถึงความเป็นมนุษย์ร่วมกันของทหารทั้งสองฝ่าย เขาสามารถถ่ายทอดความเป็นจริงของชีวิตในสนามรบ ความหวาดกลัว ความหวัง และมิตรภาพ ที่ก่อตัวขึ้นท่ามกลางความมืดมิดได้อย่างลึกซึ้ง ผลงานของเขาช่วยให้ผู้อ่าน เข้าใจว่าทหารทุกคนไม่ว่าจะเชื้อชาติใด ต่างก็เผชิญกับประสบการณ์และความรู้สึกที่คล้ายคลึงกัน เรมาร์กเน้นย้ำถึงความเป็นมนุษย์ร่วมกันของทหารทั้งสองฝ่าย เขาแสดงให้เห็นว่า ไม่ว่าพวกเขาจะเป็นเยอรมัน ฝรั่งเศส อังกฤษ หรือชาติใดก็ตาม พวกเขาก็ล้วนเป็นมนุษย์ ที่ต้องเผชิญกับความโหดร้ายของสงคราม แม้ท่ามกลางความรุนแรงก็ยังมีช่วงเวลาเคองมิตรภาพความเห็นอกเห็นใจ และแม้กระทั่งความเคารพระหว่างศัตรู ซึ่งเหนือกว่าคำสั่งของผู้บังคับบัญชาความเป็นมนุษย์รวมกันนี้ เป็นประเด็นสำคัญในหนังสือ ที่คอยย้ำเตือนผู้อ่านว่า แม้จะมีความโหดร้ายของสงคราม ปัจเจกบุคคลก็สามารถเชื่อมโยงเข้าใจซึ่งกันและกันได้ แม้จะอยู่กันคนละฝ่ายของสนามรบ ติดตามเนื้อหาสุดพิเศษเพิ่มเติมได้ ในวิดีโอหน้า เพื่อที่จะเข้าใจถึงพลังความสมจริงของนวนิยายเรื่อง All Quiet on the Western Front อย่างแท้จริง เราต้องมาทำความรู้จักกับชีวิตของเอริก มาริอา เรมาร์กผู้เขียนนวนิยายเรื่องนี้กันก่อน เรมาร์กเกิดในประเทศเยอรมนีในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยแปดและเติบโตขึ้นมาท่ามกลางบรรยากาศของสงคราม เช่นเดียวกับชายหนุ่มหลายคนในยุคสมัยของเขา เขาถูกปลุกเร้าด้วยกระแสชาตินิยม เมื่อสงครามโลกครั้งที่หนึ่งอุบัติขึ้น เมื่ออายุได้สิบแปดปี เขาจึงสมัครเข้าร่วมกองทัพเยอรมัน และอุดมการณ์ของเด็กหนุ่มก็ถูกทำลายลงอย่างย่อยยับ ด้วยความโหดร้ายของสนามรบ ชื่อทางสงครามมิอาจเปลี่ยนแปลง ได้รับการตีพิมพ์ครั้งแรกในปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบสองโดยในขณะนั้นเพิ่งผ่านพ้นช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง มาเพียงแค่สิบปี เนื้อหาอันโหดร้าย และภาพความรุนแรงของสงครามในหนังสือส่งผลกระทบต่อจิตใจของผู้อ่านเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่เคยผ่านสนามรบมาด้วยตนเอง หนังสือเล่มนี้โด่งดังเป็นที่นิยมอย่างรวดเร็วในเยอรมนี และได้รับการแปลเป็นภาษาต่างๆ อย่างรวดเร็วจนเป็นที่ยอมรับไปทั่วโลก แต่ความสำเร็จนี้กลับไม่ได้มาพร้อมกับเสียงชื่นชมเพียงอย่างเดียว ท่ามกลางความร้อนระอุของการสู้รบ ดังที่ปรากฏในแนวรบด้านตะวันตก เหตุการณ์ยังคงเดิม เราได้พบกับกลุ่มชายหนุ่มวัยรุ่นที่ถูกพรากจากชีวิตประจำวันอันแสนธรรมดาเข้าสู่ความโกลาหลของสงคราม พวกเขามาจากภูมิหลังที่แตกต่างกัน แต่มีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกัน นั่นคือ พวกเขาคือทหารในสงคราม ที่จะเปลี่ยนมุมมองของพวกเขาเกี่ยวกับชีวิตและความตายไปตลอดกาล พอล บอยเมอร์ และเพื่อนร่วมชั้นเรียนของเขาไม่ใช่ทหารผ่านศึก พวกเขาเป็นเพียงเด็กหนุ่มที่เติบโตมาด้วยกัน มีความฝันและความทะเยอทะยานร่วมกันทันทันใดนั้น พวกเขากลับต้องเผชิญหน้ากับความโหดร้ายของสงคราม ถูกบังคับให้ละทิ้งความไร้เดียงสาของวัยเยาว์และแบกรับบาตของการเป็นทหาร วันเวลาที่เคยเต็มไปด้วยบทเรียนและการละเล่น ถูกแทนที่ด้วยการฝึกฝนทหารและระเบียบวินัย เราได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของพวกเขาไปสู่การเป็นทหาร กระบวนการที่โหดร้ายนี้ได้พรากเอาความไร้เดียงสาของพวกเขาไป และเตรียมพวกเขาให้พร้อมสำหรับความน่าสะพรึงกลัวของสงคราม พวกเขาถูกผลักดันจนถึงขีดจำกัดทั้งทางร่างกายและจิตใจ ฝึกฝนการใช้อาวุธการเชื่อฟังและศิลปะการเอาชีวิตรอดภายใต้สภาวะที่ไร้มนุษยธรรม การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและโหดเหี้ยม ทำให้พวกเขามีทางเลือกเพียงสองทางเท่านั้น คือปรับตัวหรือยอมแพ้ความฝันในวัยเยาว์ของพวกเขา ช่างแตกต่างกับความเป็นจริงอันมืดมนที่โอบล้อมพวกเขา เผาลตัวเอกของเรื่องบรรยายถึงประสบการณ์ของเขาด้วยความจริงใจและความผิดหวัง เขาเล่าว่าความตื่นเต้นในตอนแรกของการได้สวมเครื่องแบบและรับใช้ชาติได้แปรเปลี่ยนเป็นความตระหนักอย่างน่ากลัว เถอะอึงความโหดร้ายของสงครามชายหนุ่มเหล่านี้ ผู้ซึ่งครั้งหนึ่งเคยเปี่ยมไปด้วยชีวิตชีวาและความหวังบัดนี้ กลับต้องเผชิญหน้ากับความตาย ความทุกข์ทรมาน และการสูญเสียสหายร่วมรบความฝัน ถึงเกียรติยศของพวกเขา เลื่อนหายไป และถูกแทนที่ด้วยการต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอดในแต่ละวัน และความปรารถนาอย่างสุดซึ้งที่จะได้พบกับความสงบและกลับไปสู่ ชีวิตที่พวกเขาเคยรู้จักผ่านสายตาของเปาล เราได้เห็นว่าสงครามเปลี่ยนแปลงชายหนุ่มเหล่านี้อย่างไร พรากเอาความเป็นมนุษย์ของพวกเขาไป และทิ้งบาดแผลทั้งทางร่างกายและจิตใจ ไว้เบื้องหลังจดหมายที่พวกเขาเขียนถึงบ้าน เป็นเครื่องยืนยันถึงความสิ้นหวังและความปรารถนาที่จะได้กลับไปใช้ชีวิต ที่จากมาช่วงเวลาแห่งมิตรภาพและความสามัคคี ละวังทหารแม้จะเกิดขึ้นน้อยครั้ง ก็มีค่าและมอบความอบอุ่นใจชั่วครู่ชั่วยาม ในโลกที่เต็มไปด้วยความรุนแรงและความหวาดกลัวท้ายที่สุดแล้ว แนวรบด้านตะวันตกเหตุการณ์ยังคงเดิม เป็นภาพสะท้อนอันน่าสราของความไร้เดียงสาที่สูญเสียไป และผลกระทบอันเลวร้ายของสงครามที่มีต่อคนรุ่นหนึ่ง ในขณะที่เผาและเพื่อนเนินกำลังต่อสู้ในสงครามโอโคปอนโหดร้าย พวกเขากำลังเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ พวกเขาต้องเผชิญกับความโหดร้ายที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อน ความกระตือรือร้นที่พวกเขามีในช่วงฝึกฝนหายไปกลายเป็นความหวาดกลัวและความตายที่อยู่ไกลแค่เอื้อม สนามเพลากลายเป็นโลกของพวกเขา พื้นที่คับแคบที่เต็มไปด้วยโคลนเลือด และความตาย พวกเขาต้องเอาชีวิตรอดจากการโจมตีของปืนใหญ่ต่อสู้ประชิดตัว และเห็นผลลัพธ์อันน่าสยดสยองของแก๊สพิษ พอลซี ฮันส์ เอส เอส สงครามโหมกระหน่ำรอบตัวพวกเขาอย่างไม่ปราณี พอลเห็นเพื่อนของเขาตายไปทีละคน ทุกการสูญเสียคือการฉีกทึ่งจิตวิญญาณของพวกเขา จนเหลือเพียงความสิ้นหวังและความเหนื่อยล้า พวกเขาต่อสู้กับบาดแผลทางใจจากสงคราม กับภาระของความตาย และความจริงที่ว่าสงครามได้เปลี่ยนแปลงพวกเขาไปตลอดกาล ลองนึกภาพโลกที่ไร้สีสันจมอยู่ในความมืดมนของสีเทาและสีน้ำตาล อากาศหนักอึ้งเต็มไปด้วยกลิ่นกลิ่นดินปืน กลิ่นเนื้อเน่า และน้ำน้ำขังที่เน่าเสีย The Spa ที่นี่คือสนามเพลาะที่แท้จริง แล้วมันคือเขาวงกตแห่งโคลน และเหล็กทอดยาวทวัดไฟทาและเซินทั่วควิไทยทั่วทุ่งนาของไฟเทสิฟใต้พื้นดินนี้ พอลและเพื่อนทหารของเขาใช้ชีวิตในแต่ละวัน อยู่ภายใต้จังหวะที่โหดร้ายของสงคราม ในหลุมหลบภัยเหล่านี้ชีวิตดำเนินไปอย่างมืดมน ความเกลาและความกังวลกัดกินทหารในสถานที่ ที่ดูเหมือนจะไม่มีวันสิ้นสุดนี้ วันเวลาผ่านไปอย่างเชื่องช้า จนกระทั่งเสียงกระสุนปืนดังขึ้น ทำลายความเงียบเสียงปืนใหญ่ดังกึกก้องมาแต่ไกล ทหารตั้งหาทางผ่อนคลายด้วยการเล่นไพ่เขียนจดหมายถึงคนที่พวกเขารักที่บ้าน หรือจ้องมองไปอากาศ ถูกกักขังอยู่ในวังวนแห่งความกลัวความสราและความโหยหาบ้าน เมื่อสงครามดำเนินไป พอลและเพื่อนทหารของเขาเริ่มตระหนักได้ว่าศัตรูที่แท้จริงไม่ใช่ทหารที่อยู่อีกฟากของสนามรบ แต่คือสงครามนั่นเอง สนามเพลาะกลายเป็นกับดักที่ ซึ่งความฝันมา humanity และความหวังของพวกเขาค่อยเลื่อนหายไป พวกเขาไม่ได้เป็นชายหนุ่มที่เต็มไปด้วยอุดมการณ์อีกต่อไป แต่กลายเป็นทหารผ่านศึกที่แข็งกร้าว ที่จิตวิญญาณของพวกเขาถูกทำลายจากความน่ากลัวของสงคราม เรื่องราวอันสะเทือนใจนี้ แสดงให้เห็นอย่างเจ็บปวดว่าสงครามทำลายมนุษยชาติอย่างไร สงครามเป็นกระบวนการที่พรากเอาแก่นแท้และความเป็นปัจเจกของมนุษย์ ไปความเห็นอกเห็นใจและจิตวิญญาณของพวกเขา ค่อยจางหายไป เผาและเพื่อนของเขาครั้งหนึ่งเคยเป็นชายหนุ่มที่เต็มไปด้วยความฝันและความหวัง กลับกลายเป็นฟันเฟืองที่ไร้วิญญาณในเครื่องจักรสงครามที่โหดเหี้ยมชื่อเสียง บุคลิกภาพและความหวังในอนาคตของพวกเขา ทุกสิ่งถูกกลืนกินด้วยการต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอดในแต่ละวัน สงครามเผยให้เห็นด้านที่โหดร้ายไร้มนุษยธรรม ผ่านระบบกลไกทางทหารที่โหดเหี้ยม พอลและเพื่อนๆของเขา ไม่อาจหลีกเลี่ยงสายตาเย็นชาจากเหล่าผู้บังคับบัญชาที่มักจะไม่แยแสต่อชะตากรรมของพวกเขา ในสายตาของผู้บังคับบัญชา พวกเขากลายเป็นเพียงเบี้ยตัวหนึ่งในเกมที่ใหญ่กว่า พร้อมที่จะถูกทอดทิ้ง และเสียสละเพื่อเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ คำสั่งต่างๆมักถูกมอบหมายโดยไม่คำนึงถึงชีวิตมนุษย์ ต้องได้รับการปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด และไม่มีข้อโต้แย้ง ก่อนสงครามจะมาเยือน พาเวลและเพื่อนๆของเขามีชีวิตที่เต็มไปด้วยพลังและความฝันอันยิ่งใหญ่ พวกเขาใฝ่ฝันอยากจะเป็นนักเขียน ครูและนักดนตรี ความฝันที่ตอนนี้ดูริบหรี่ราวกับดวงดาวที่อยู่ไกลโพ้นบนสนามรบ แต่แล้วสงครามก็เข้ามาบดบังชีวิตของพวกเขา ทำลายความฝันไว้ยา เหลือไว้เพียงความสร่าและความสูญเสีย สงครามไม่ได้พรากเพียงแค่ความฝัน แต่ยังพรากช่วงเวลาเยาว์วัยของพวกเขาไปด้วย เสียงหัวเราะมิตรภาพ ช่วงเวลาไร้เดียงสาที่เคยสดใสราวกับอนาคตอันรุ่งโรจน์ตอนนี้เหลือเพียงความทรงจำอันเลือนลาง เป็นเพียงเสียงสะท้อนจากชีวิตที่เหมือนอยู่คนละโลก จุดจบของ All Quiet on the Western Front นั้นไม่อาจหลีกเลี่ยงได้และน่าเศร้าใจ มันเผยให้เห็นถึงความไร้ค่าและความโหดร้ายของสงคราม และตอกย้ำถึงแก่นแท้ของนวนิยายเรื่องนี้ ผลงานของเอริก มาเรีย เรมาร์กเหนือกาลเวลาและสถานที่นำเสนอการต่อต้านที่ไม่เคยล้าสมัยต่อความโหดร้ายของสงคราม พอลได้เห็นเพื่อนทหารมากมายต้องจบชีวิตลง และรู้สึกถึงจิตวิญญาณของเขา ความบริสุทธิ์ของเขาค่อยๆจมหายไปในหลุมศพ เขาต้องเผชิญกับความรุนแรงในสงคราม การสูญเสียเพื่อนสนิท และการกัดกร่อนตัวตนของเขาเองในทุกวัน การสลายไปของความเป็นมนุษย์ของเขา เขาเริ่มตีตัวออกห่างจากเพื่อนทหารคนอื่นๆ บ่อยครั้ง มีเพียงสายสัมพันธ์ของความเป็นพี่น้องที่ผูกพันพวกเขาไว้เท่านั้น ที่ช่วยไม่ให้พวกเขายอมแพ้ ต่อความสิ้นหวังในความโกลาหลนี้ เขาได้พบกับโศกนาฏกรรม และจุดจบก่อนวันควรสงครามไม่เลือกปฏิบัติมันโจมตีทุกคน ด้วยความเจ็บปวดและการสูญเสียทั้งทหารและพลเรือน เช่นเดียวกับคนอื่นๆอีกมากมาย โพลถูกพัดพาไปกับกระแสคลื่นแห่งความรุนแรงที่ไม่อาจต้านทานได้ การตายของเขา ดังที่บรรยายไว้ในตอนท้ายของนวนิยาย เป็นช่วงเวลาที่หยุดนิ่ง ไม่มีวีรกรรม ไม่มีคำอำลาที่แสนสรา มีเพียงบันทึกง่ายๆเหมือนเชิงอดในรายงานทางทหาร มันคือเครื่องเตือนใจที่น่าสราว่าเหยื่อของสงครามมักจะไม่มีใครจดจำ ความกล้าหาญของพวกเขาไม่มีใครรับรู้ การเสียสละของพวกเขาไม่มีใครเห็น สุสานไร้ชื่อ อนุสรณ์สถานสงคราม คือพยานเพียงอย่างเดียวของพวกเขา เป็นการยอมรับถึงการเสียสละของพวกเขาอย่างเงียบ นวนิยายเรื่องนี้บังคับให้เราไตร่ตรองถึงต้นทุนของสงครามและชีวิตที่ถูกทำลาย ที่มันทิ้งไว้เบื้องหลัง มันเตือนใจเราว่าเบื้องหลังชื่อแต่ละชื่อที่สลักอยู่บนนั้น มีเรื่องราว มีชีวิตที่เคยมีอยู่จริง มีการเสียสละที่เราต้องไม่ลืม ขณะที่เรากำลังจะจากเรื่องราวอันน่าเศร้าของพอลและสหายของเขาไป ขอให้เรายึดมั่นในข้อคิดอันเป็นอมตะของเรื่อง All Quiet on the Western Front ความโหดร้ายของสงครามการสูญเสียความเป็นมนุษย์ และความทุกข์ทรมานอันเกินกว่าจะจินตนาการของชีวิตนับไม่ถ้วน เป็นเครื่องเตือนใจถึงความเป็นมนุษย์ร่วมกันของเรา เรื่องราวของชายหนุ่มเหล่านี้ ความฝันที่แตกสลาย และชีวิตที่จบลงอย่างกระทันหัน เป็นเครื่องเตือนใจถึงผลลัพธ์ที่แท้จริงของความขัดแย้งทางอาวุธ นี่คือเสียงเรียกร้องให้สร้างสันติภาพเพื่อรำลึกและให้เกียรติแก่ผู้เสียสละ และเพื่อให้แน่ใจว่าเสียงของพวกเขาจะได้รับการได้ยินทั้งในตอนนี้และตลอดไป หากเรื่องราวนี้สัมผัสใจคุณ หากเรื่องราวนี้ทำให้คุณคุณคิดถึงผลกระทบของสงคราม ผมขอเชิญชวนให้คุณแบ่งปันข้อความนี้ กดติดตามช่องของเรา แบ่งปันวิดีโอนี้ และร่วมพูดคุยกันต่อไป ขอให้เราร่วมกันรำลึกถึงทหารหาญที่ถูกลืมเหล่านี้ และทำให้แน่ใจว่าเรื่องราวของพวกเขาจะไม่มีวันเลือนหายไป ขอบคุณที่รับชม หากคุณชอบวิดีโอนี้ ลองดูคำอธิบายสำหรับลิงก์ที่เป็นประโยชน์ และข้อเสนอพิเศษ กดไลค์ กดติดตาม แบ่งปัน กดติดตาม และแบ่งปัน